สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับ Raw Trader Plus ใน IC Markets Global ให้ได้ทราบกันนะคะ IC Markets Global Raw Trader Plus ได้รับการออกแบบมาสำหรับเทรดเดอร์ที่มีปริมาณมากที่กำลังมองหาราคาที่แข่งขัน และพร้อมทั้งได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย ในฐานะสมาชิก Raw Trader Plus คุณจะได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นการซื้อขายของคุณ ซึ่งจะได้รับคืนโดยอัตโนมัติและทุกวันเมื่อตรงตามเกณฑ์ที่กำหนด เงินคืนของคุณจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตมาตรฐานที่คุณซื้อขาย ยิ่งคุณซื้อขายมากเท่าไรเงินคืนก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น สมาชิก Raw Trader Plus จะได้รับส่วนลดค่าคอมมิชชั่นการซื้อขายของตน หากมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดปริมาณการซื้อขาย เราคำนวณเงินคืนตามปริมาณตามจำนวนการซื้อขายที่คุณได้เปิดและปิด คุณต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านปริมาณของเราอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สาม เดือนเพื่อรักษาสถานะสมาชิก Raw Trader Plus ของคุณ สิทธิพิเศษนี้มีให้คุณเท่านั้นที่ IC Markets Global ค่ะ